ค่ะ
คือยุคยุคเราเนี่ยมันเป็นยุคที่เพลงถูกเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าคุณค่าของเพลงเหล่านี้มัน มันเป็นความฝันของนักร้องทุกยุคทุกรุ่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเป็นผู้ขับร้อง เราอยากจะร้องเพลงพวกนี้ ถึงแม้ว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ตรงกับยุค เป็นเพลงที่ไม่ได้ตรงกับ
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ วัยรุ่นนิยม
ใช่
หรือหรือหรือเทรนด์ของยุคปัจจุบัน แต่เพลงพวกนี้มันมันมันมีความหมายอยู่ตรงที่ว่า ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้น
เป็นเพลงของคนไทย เพราะฉะนั้นยังไงเด็กๆรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ลองลองฟังดูลอง
ค่ะ
ลองฟังความไพเราะของเพลงลูกกรุงดูนะคะ พี่ว่าเราสามารถที่จะชอบอะไรหลากหลายอย่างได้ เพลงก็เช่นเดียวกันมีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ลองเปิดใจฟังดูค่ะ เพลงลูกกรุงก็เป็นอีกเอ่ออีกอีกบทเพลงอีกสไตล์หนึ่งนะคะที่ พี่เองก็รัก เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ
ค่ะ
พี่นกรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราควรจะรักษาเอาไว้เพราะฉะนั้นยิ่งมีเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะมาร้องเพลงลูกกรุงเยอะขึ้นสนใจเพลงเก่าๆเยอะขึ้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันมันทำให้เราแบบร่วมสมัยนะน้องๆมีความมีความ อะไรมีความสามารถเยอะนะครับมีความสมัยใหม่ดังนั้นการที่แบบว่าเอาเอาความสามารถเนี้ยไปร้องเพลงเก่าดึงเพลงเก่ากลับมาเนี่ยมันทำให้แบบคนสนใจคนที่แบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันสนใจแล้วก็คนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยก็มีความสุขที่จะได้ยินเพลงเก่าๆเหล่านี้ค่ะ
ก็เพื่อศิลปินทุกคนแล้วก็น้องๆลูกๆสมัย ที่ต้องนำเพลงเอาไว้ว่าต้องนำเพลงของครูครูครูชาลี ณ พิจิตรมาร้องเนี่ยนะครับก็มาร่วมงานกันถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากนะครับก็สุดที่และสำคัญที่สุดก็คือคุณพรพิมล มั่นฤทัยนะครับแม่งานใหญ่ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับหาเงินรายได้กับช่วยลุงชาลีนะครับซึ่งตอนนี้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับห้อง ไอ ซี ยู นะครับเสียดายในวันนี้ท่านก็ไม่ได้มาเพราะมาไม่ได้นะครับก็ ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านที่อยู่ทางบ้านหรือ คนที่ติดตามชมนะครับในรายการนี้นะครับก็เอาส่งแรงใจนะครับให้กับลุงชาลี ณ พิจิตรให้อยู่อายุร้อยปียืนยาวได้ตลอดไปนะครับการจัดงานครั้งนี้วันนี้ก็ทุกคนพร้อมใจร่วมใจกันทุกๆคนนะครับที่จะทำงานตรงนี้ให้กับลุงอานะครับชาลี ณ พิจิตรนะครับขอบคุณมากครับ
ว่าถ้าถามความรู้สึกตัวเองนะวันนี้ก็คือว่าอบอุ่น ได้เจอครูสุรพลโทนวนิกด้วยเมื่อกี้นั่งนั่งชมอยู่ข้างล่าง คืออบอุ่นเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราเห็นความรักที่ศิลปิน ทุกรุ่น รุ่นเด็กสุดก็สิบ สิบกว่าขวบอะไรอย่างเงี้ย มาร่วมกันร้องเพลงเพราะๆของครูชาลีใช่ไหมครับแล้วก็ ให้กำลังใจท่านถึงแม้ว่าในใจหนึ่งก็อันนี้ต้องพูดตรงๆก็คือว่า จริงๆแล้วอยากให้ท่านหายอ่ะแต่ว่ามันคงจะยากเพราะว่าโดยโดยปกติสังขาร อายุต้องเก้าสิบเก้าแล้วเนี่ยนะครับ แต่วันนี้มีข่าวดีนะเมื่อกี้ลูกสาวของครูชาลีโทรมาคุยกันบอกว่า วันนี้เป็นวันที่อาการของคุณครูชาลีเนี่ย ดีขึ้น ลุกขึ้นมานั่งดูไลฟ์นี้อยู่ ตอนนี้กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ แล้วก็ นั่งเลย ปกติคือไม่สามารถนั่งได้ วันนี้ลุกขึ้นมานั่งดู แล้วก็ยิ้ม ทำกิจกรรมทานอะไรได้ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ พูดคุยกับลูกได้ เขาก็ดีใจเขาเลยโทรมาบอก บอกว่าอยากจะให้บอก เมื่อกี้บอกพิธีกรแล้ว ว่าช่วยแจ้งให้ทุกคนทราบด้วยว่าตอนนี้ครูชาลีก็อาการดีขึ้น
เป็นศิลปินเป็นนักร้องแล้วละครับแต่ว่า วันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ได้มีโอกาสขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นตำนานของเมืองไทยหลายๆคนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงของคุณครูชาลี อินทรวิจิตรนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยใช้ของเพลงของคุณครูเนี่ยตั้งแต่สมัยประกวดเดอะสตาร์แล้วนะครับอย่างเพลงวันนี้ที่ได้ร้องคือเพลงหยาดเพชรนะครับก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับแล้วก็ดีใจที่มีบทเพลงอันทรงคุณค่าเหล่านี้ของคุณอาชาลีที่อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานนะครับผม
เป็นสามทศวรรษแห่งศิลปะ ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นการแสดงการประพันธ์หรือว่าบันเทิง หมายถึงนักร้องนักแต่งเพลงวงดนตรี เนื้อหาสาระบทเพลงนะฮะคำร้องทำนองทุกสิ่งอย่างเนี่ย สามทศวรรษนั้นคือดีที่สุดในโลกแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น นักแต่งเพลงก็เป็นนักแต่งเพลงที่ ที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับแต่งออกมาจากหัวใจ ผู้ถ่ายทอดนักร้องก็ร้องออกมาจากความรู้สึก นะฮะ แฟนเพลงก็เป็นแฟนเพลงที่มีความรู้ แยกแยะในการฟังเพลงแบบชัดเจนว่า ศิลปะยังไง ธุรกิจอย่างไรนะฮะของดีของไม่ดีก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้บริโภคมีความรู้ทางด้านการฟังเพลงมากๆแน่นอนผู้ผลิตก็ต้อง พัฒนาขึ้น
นี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะรวมเอาจิตใจของศิลปินผู้ร้องเพลงผู้ทำดนตรีผู้ที่อยู่ในวงการเพลงทุกรุ่นทุกคนมารวมไว้เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็จะทำให้ บทเพลงของครูได้มีชีวิตชีวาส่งต่อผ่านไปรุ่นสู่รุ่นซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆครับ
ไม่ว่าแขนงไหนก็แล้วแต่เนี่ยทำให้หัวใจเราชุ่มชื่นทำให้เกิดความสุข ชุ่มเย็นฉ่ำ เพราะนั้นสิ่งที่ทำให้กับครูชาลีนั้นยิ่งใหญ่จริงๆ ท่านเป็นบุคคลของประเทศเราจริงๆครับ
แล้วก็แม่สมบัติ เมทะนี งานบุญไม่เคยขาดบอกทุกครั้งมาทุกครั้งเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณประสงค์กับพี่วันเพ็ญนะคะขอบคุณมากๆ